ขออภัยถ้าอ่านชื่อผิดคุณพุทธชาติ กับ นี่คนนี้เนี่ย ไม่ยอมไม่ยอมลดน้ำหนักนะครับ <laughs> คุณดารุณีหนูช่วยครับ คุณจำปีครับกลิ่นนุ่น คุณกุจนีทีทองนอกครับ ครับขออนุญาตบอกแล้วถ้าอ่านชื่อผิดคุณน้ำอ้อยเทพ นาสีนะครับนาคีนะครับ คุณเพ็ญศรีเชิญครับ คุณกิติยานพร รัตนพันธ์ คุณอัญชลีกัญญดีจันคงเขาเขียนวงเล็บประกันกลัวปวดท้องอ่านไม่ออก กัญญดีจันคงนะครับฝึกซ้อมโดยคุณสุนี นะครับกระดังอา พาเพลินครับไม่ใช่ลุนไฟนะกระดังอาพาเพลินเชิญชมได้นะบัดนี้ เสียงปรบมือเป็นเกียรติกับผู้แสดงชุดนี้ครับม่วนหลายครับชุดนี้สนุกสนาน นะครับ สวยงามมากสอง สี่ หก แปด สิบ เก้าคนสิบคนนะครับเก้าท่านสิบท่าน โอ้ เอาเล่นไป
สอนหนูหน่อยหนูไม่เคยไม่เคยไม่รู้เรื่องเลยกับอีกคำว่ารักมีไหมใครสอนให้หนูรู้จักจะรักดูหน่อยว่ามันเป็นยังไง สอนหนูหน่อยหนูอยากรู้จริงๆสอนทุกสิ่งที่มันมีความหมายค่าเล่าเรียนจะคิดหนูเท่าไหร่ คิดเท่าไหร่อยากจะได้วิชา เห็นคนรักกันเขาพัวพันเขานัวเนียกันมันน่าอิจฉา จูงไม้จูงมือแล้วก็สบตาหนูเองก็ว่าก็วุ่นวายใจ สอนหนูหน่อยหนูไม่เป็นไม่เป็นไม่คิดดีเด่นเอาแค่พอไปไหว เอาแค่พอเลือดมันฉีดหัวใจ ให้โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู สอนหนูหน่อยหนูไม่เคยไม่เคยไม่รู้เรื่องเลยกับอีกคำว่ารักมีไหมใครสอนให้หนูรู้จัก จะรักดูหน่อยว่ามันเป็นยังไง สอนหนูหน่อยหนูอยากรู้จริงๆสอนทุกสิ่งที่มันมีความหมาย ค่าเล่าเรียนจะคิดหนูเท่าไหร่ คิดเท่าไหร่อยากจะได้วิชา เห็นคนรักกันเขาพัวพันคนนัวเนียกันมันน่าอิจฉา จูงไม้จูงมือแล้วก็สบตาหนูเองก็ว่าก็วุ่นวายใจ สอนหนูหน่อยหนูมีเป็นมีเป็นมีคิดดีเด่นเอาแค่พอไปไหว เอาแค่พอเลือดมันฉีดหัวใจ ให้โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพูให้โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพูให้โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู ยวนยาเล ยวนละไม่ยวนยาเล จิตใจว้าเหวไม่รู้จะเร่ไปหาใคร จะซื้อแพลยวนที่สายย้อนย้อน มาให้น้องนอนละเช้าไกวเย็นไกว เมื่อปริ้นไรยุง มายุงมาใต้ จะคอยพัดไกวไม่ให้ยุงบินมา ตามองตาสายตาแล้วก็จ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่านอุรา จะแย้มเธอก็ไม่แย้ม